สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์นะคะ เช้านี้มีเรื่องราวนะคะเกิดขึ้นก็เลย มันเป็นเรื่องของความรู้ที่เอเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาฟังในเวลานี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเอแชร์แบบนี้สิ่งที่เอได้ก็คือการพัฒนาในส่วนตัวเอเช่นเดียวกันนะคะ ในเช้าวันนี้เอจะมาเล่าถึงความรู้คือพลัง แล้วมันสามารถทำให้ชีวิตเราดีกว่าขึ้นได้อีกนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆฟังในเช้าวันนี้นะคะ ก็เริ่มต้นดูด้วยเรื่องเมื่อเมื่อเมื่อวานก็มีโอกาสเดินทางเนาะจากโคราชมาที่บุรีรัมย์แล้วก็บุรีรัมย์มาที่สุรินทร์นะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เอได้คุยกับน้องๆก็คือว่าเมื่อวานเอก็คุยกับน้องคนหนึ่งนะคะ มันทำให้เอมีมีเขาเรียกว่าอะไรอะปิ๊งแวบนะคะว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันจำเป็นและมันสำคัญในการทำงานของเราทุกคนเลยไม่ว่าจะอาชีพไหนนะคะ นั่นก็คือการมีความรู้แล้วก็ทักษะนะคะ และเอก็ได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วอ่ะคำนี้เป็นวลีเด็ดเลยเนาะ knowledge is power นะคะ ความรู้คือพลัง ข้อมูลคือการปลดปล่อยนะคะ ของคุณโคฟี่อนันต์นะคะ อดีตเลขาธิการสหประชาชาติเนาะ เป็นวาทะเด็ดของบุคคลต้นแบบแห่งสันติภาพ ซึ่งถ้าใครเป็นนักอ่านก็จะได้รู้จักบุคคลท่านนี้นะคะ เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพปี สองพันหนึ่ง เอกก็เลยอ่าเอามาเอามาอธิบายเพิ่มเติมว่ามันใช้กับชีวิตประจำวันเรายังไงบ้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือว่าเรารู้แหละว่าความความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในรอบตัวเราอ่ะเราจะรู้จักด้วยตัวเองได้ยังไง และจะเป็นตัวช่วยในการสร้างอนาคตการศึกษาในระบบที่จะทำเขาบอกว่าจริงอยู่ลูกลูกๆเราหรือแม้แต่ตัวเราเองอ่ะการศึกษาในระบบอ่ะมันก็สามารถเลี้ยงเลี้ยงตัวเองได้เนาะหรือมันก็สามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแหละ แต่การศึกษาด้วยตัวเองอ่ะจะเป็นตัวทำให้เราสร้างอนาคตได้ เพราะว่าโลกอ่ะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ การมีทักษะความรู้ติดตัวมันจะช่วยมันจะช่วยให้เราอ่ะใช้คำว่าอะไร เป็นต่อ เออ เป็นต่อในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ มากกว่าคนอื่น เท่าที่เราต้องการได้ หมายความว่าวันนี้ถ้าอะไรที่เราศึกษาด้วยตัวเองเนี่ย คือเอจะบอกว่าไม่มีใครสามารถที่จะมาบังคับให้เราไล่ว่าเออคุณต้องอ่านหนังสือ คุณต้องเรียนรู้เรื่องนี้ คุณต้องโน่นนั่นนี่ แต่สิ่งที่มันจะบังคับเราได้คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังเรียนรู้อยู่อ่ะ มันจะไปพัฒนาต่อยอด แล้วก็สามารถเป็นต่อ ตัวเราเองในอดีตได้ยังไง เหมือนที่เอเคยบอกกับน้องๆ หรือบอกกับตัวเองเสมอว่าวันนี้เราต้องดีกว่าเมื่อวานนะคะ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ก็จะช่วยให้เรา มีโอกาสเพิ่ม เอาง่ายๆ ไม่ต้องเพิ่มเยอะนะ เพิ่มแค่สองเท่าเนี่ย เอกก็ว่ามันมัน work ในการที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วเรียนรู้ทักษะเหล่านั้นด้วยตัวเราเองนะคะ สิ่งแรกเลยอ่ะ ก่อนที่เราจะทำอะไรแล้วมันจะทำให้เรามีความรู้แล้วก็พัฒนาได้ในทุกๆวันได้เนี่ย เรื่องแรกเลย เราต้องทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เพราะ ถ้าเราไม่ชอบนะ เราจะมีความรู้สึกว่ามัน มันมีเงื่อนไขอ่ะ มันมี มันมีโน่นนี่นั่นที่จะทำให้เราอ่ะ ไม่อยากทำ แต่พอเราเซตเป้าหมายว่า เฮ้ย เราชอบแบบนี้ เราทำแบบนี้อ่ะ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึก happy ไปกับการทำเหมือน เหมือนที่เอทำทุกวันนี้แหละ เอมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้เอก็ต้องเรียนรู้ อันนี้เอก็ต้องศึกษา อันนี้เอก็ต้องฝึกพูดนะ บางอย่างอ่ะ เวลาเราไปเจอคน งานเอ งานเอคืองานพบ ผู้คน คุยกับผู้คนหลากหลายอาชีพ หลากหลายโปรไฟล์นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เอต้องพัฒนาอยู่เสมอว่า เอ้ย ถ้าเราเจอโปรไฟล์อย่างเงี้ย เราต้องเรียนรู้เรื่องอะไร เราจะคุยเรื่องไหน เราจะทำแบบไหน ทำให้ ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายได้นะคะ เรื่องที่สองก็คือ การหาแหล่งข้อมูลที่ถูกต้อง อันนี้สำคัญมากๆ เอค้นพบเช่นเดียวกันว่า บางคน เขาเรียกว่าอะไรอะ ปั้นแต่งขึ้นมา ว่าตัวเองมีโน่นนี่นั่น เป็นตัวเองเป็นคนค้นหาตัวเอง เรื่องนี้สำคัญนะ เพราะเราก็จะเห็นมา เยอะนะ กับคนที่ ประสบความสำเร็จแบบพุ่งปรี๊ดสุดท้ายก็ร่วงหล่นลงมาอย่าง อืม เพราะอะไร เพราะว่า บางอย่างอ่ะ การที่เราจะให้ข้อมูลหรือส่งต่อข้อมูลบางสิ่งบางอย่างออกไปเนี่ย เราก็ต้อง เราก็จำเป็นต้องรู้ที่มาที่ไปว่า เฮ้ย มันจริงหรือเปล่า มันใช่ไหม ที่เขาพูดอย่างนี้ การที่ อ่า ง่ายๆ หลักการง่ายๆ เหมือนที่เอกเคยบอกไป ไปคลิปที่แล้วก็คือ หลักการง่ายๆ ถ้าวันนี้เราบอกจะให้ เราบอกให้คนอื่นทำอะไรอ่ะ เราทำหรือยัง เราบอกให้คนอื่นเป็นอะไร เราเป็นหรือยัง เราบอกให้คนอื่น เอ้ย อ่านเรื่องนี้นะ มัน มันดีนะ แต่ตัวเองอ่านหรือยัง อ่านไม่เท่าไหร่ เราอ่ะเป็นความเป็นของเราอ่ะ ระดับไหนแล้ว ดังนั้นสำคัญมากๆกับแหล่งข้อมูลที่มานะคะ ว่าการที่เราจะส่งต่อข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ เราจำเป็นต้องรู้ที่มาที่ไปว่า มาจากไหนอะไรยังไง นะคะ เรื่องที่สาม การอ่านหนังสือ เรื่องนี้เป็น เป็น common sense อะ เป็น เป็นอะไรที่เรารู้อยู่แล้ว แต่ การอ่านก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนสำเร็จนะคะ แต่ก็นั่นแหละ คนสำเร็จทุกคนน่ะ ล้วนมาจากการเป็นนักอ่าน การที่เราศึกษาข้อมูล การที่เราอ่าน เยอะๆ มันจะทำให้เรารู้ว่า เราจะเอาไปลงมือทำอย่างไร ให้มันมีผลลัพธ์เหมือนกับคนที่เขาพูดในหนังสือนั้นว่าทำแบบนี้แล้วมันจะสำเร็จ ทำแบบนี้แล้วมันจะได้ ซึ่งบางคนก็ สามารถทำเป็นอาชีพได้ สามารถไปส่งต่อ สามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้คนได้ก็มาจากการอ่านนะคะ เรื่องที่สี่ก็คือ การกำหนดเวลาจัดการชีวิตตัวเอง เรื่องนี้ เอประสบการณ์โดยตรงเลย เขาบอกว่าอย่าโกงตัวเอง คำว่าโกงตัวเองก็คือว่าเราอย่าแก้ตัวให้กับตัวเองว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำอ่ะ อืม เราใช้คำว่าทุกคนจะมีเหตุผลสนับสนุน ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวหรือสำเร็จ เราทุกคนล้วนมีเหตุผลสนับสนุน แต่เอเชื่อว่าทุกคนที่ รู้จักเอหรือ ใครก็แล้วแต่เราย่อมต้องการประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำ ดังนั้น ประสบการณ์ไม่ใช่คำสาปแต่เป็นคำสอนเนาะ ที่ปรึกษาเอจะจะแนะนำเอแบบนี้เสมอว่าประสบการณ์เราอ่ะทุกคนอ่ะไม่ใช่คำสาปแต่เป็นคำสอนเราในการที่เราจะเลือกว่าเวลาที่เหลืออยู่อ่ะเราต้องกำหนดให้ได้ว่าเป้าที่เราเซตอยู่อ่ะมันต้องจบภายในวันไหนมันต้องทำให้ ถึงที่สุดไม่เสร็จไม่เลิกลา ดังนั้นการกำหนดเวลา จึงเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญมากๆว่าเรื่องนี้มันก็สำคัญเรื่องนั้นมันก็สำคัญแต่เรื่องไหนเราควรจะทำก่อนเรื่องไหนควรจะทำที่มันอยู่ในเวลาที่ เราต้องรีบลงมือทำเพื่อให้สำเร็จไปตามเป้าหมายไปตามวันเวลาที่เรากำหนดไว้นะคะ เรื่องที่ห้าการทดสอบตัวเองการทดสอบตัวเองก็คือการลงมือทำว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราบอกว่าเรามั่นใจอ่ะเราเจอ ประสบการณ์ตรงหรือยังเช่น อย่างตัวเออ่ะเอเรียนรู้เออ่านแต่พอไปเจอคนไป อ่ะอย่างล่าสุดพอไปเจอนักธุรกิจ เราสามารถพูดคุยเราสามารถ ให้โน้ตฮาวให้ความรู้กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ได้ในระดับไหน เพราะว่าถ้าเรากลัวว่าเฮ้ยเราจะทำ เราจะทำไม่ดีพอไม่ไม่เหมาะหรือเปล่าเราก็จะไม่เกิดการลงมือทำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเฮ้ยทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือประสบการณ์ที่มีค่าสำหรับตัวเราและที่สำคัญ ถ้าเราไม่เคยผิดพลาดเลยก็แสดงว่าเราไม่ได้เคยเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาทำ แต่พอเราผิดพลาดเอ้ยเราน่าจะพูดแบบนี้นะเราน่าจะใช้คำพูดแบบนี้เราน่าจะแสดงออกแบบนี้มันน่าจะ work กว่ามันก็จะทำให้เราเรียนรู้ว่าครั้งต่อไปเราจะทำได้ดีกว่าเดิมนี่คือสิ่งที่เอ๋เป็นอยู่แล้วก็นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ เรื่องที่หกเรื่องสุดท้ายนะคะการเรียนรู้มัน เรียนรู้ตลอดชีวิตเราอะ ยิ่งเราเรียนรู้มากยิ่งเราส่งต่อมากอะมันจะทำให้เรามีพลังจริงๆเอ๋ก็เลยอยากจะมาบอกกับทุกคนว่า วันนี้สิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่อะมันมันเชื่อมโยงหากันหมด เรา คนที่เรารักคนที่อยู่รอบตัวเรา ทีม ผู้คน คือคนทุกคนน่ะ มีวิถีชีวิตที่ยังไงก็แล้วแต่ มันต้องมีโอกาสได้ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ส่งต่อได้พัฒนาซึ่งกันและกัน เอถึงบอกว่าวันนี้ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย วันนี้ที่เอมาเล่าเอเอก็แยกแยะ มาให้ฟังนะว่าจริงๆมันมีหลากหลายวิธีในการที่จะพัฒนาตัวเองแต่วันนี้เราเอาแค่หกข้อนี้นะคะในการที่จะไป พัฒนาในแต่ละวันเหมือนที่บอกอะเราไม่ต้องการอะไรมากแต่ขอให้วันนี้มันดีกว่าเมื่อวานได้ไหม และเอก็ภูมิใจกับกับน้องคนหนึ่งนะคะที่ เอรู้จักเขามานานแล้วเขาก็พัฒนาตัวเองจาก จะบอกว่าน้องจะบอกจะบอกพี่เอเสมอว่าหนูจบแค่ป หกนะพี่ แต่ถ้าทุกคนรู้จักเธอนะจะบอกเลยว่า เฮ้ยไม่ใช่ธรรมดานะคะเนื่องจากว่าเมื่อวานอ่ะเอได้ได้ปิ๊งแวบกับสิ่งที่น้องได้แชร์นะคะว่าน้อง เอฟ เอ คิว Compare เปรียบเทียบแล้วก็ปิดการขายได้ด้วยตัวเอง จากประสบการณ์จากการเรียนรู้จากการต่อยอดในสิ่งที่น้องได้พัฒนาในแต่ละวันจนทำให้วันนี้น้องสามารถทำได้ด้วยตัวเองได้นะคะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้แหละมันเป็นประโยชน์จริงๆมันไม่ใช่ว่า คนโน้นเก่งคนโน้นถึงทำได้แต่วันนี้คุณมีเป้าหมายในชีวิตอะไรต่างหากมันจะทำให้เราอ่ะอยากพัฒนาตัวเองอยากทำสิ่งดีๆเพื่อกับตัวเองและคนที่เรารักนะคะดังนั้นวันนี้ก็มาอาจจะแบบว่าเป็นวัน เป็นวันสิ้นเดือนเนาะวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องทำแต่เอเชื่อว่าการทำสิ่งนี้การได้แชร์แบบนี้เอก็มีพลังเช่นเดียวกันในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จรุ่ล่วงด้วยดี ดังนั้นความรู้คือพลังข้อมูลคือการปลดปล่อย การศึกษาคือรากฐานของการพัฒนาในทุกสังคมทุกครอบครัวจริงๆนะคะก็เชื่อว่าทุกคนจะยินดีในการที่จะรับฟังในการที่จะพัฒนาไปด้วยกันพร้อมๆกันกับ ไทบ้าน The Series Healthy by A นะคะ เอก็บางวันก็จะให้ทั้งความรู้ในเรื่องสุขภาพนะคะ และบางวันก็จะพูดถึงวิธีคิดในสิ่งที่ตัวเองได้ประสบการณ์มาแล้วก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟัง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ เชื่อว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์และเราจะสำเร็จไปด้วยกัน วันนี้ดีกว่าเมื่อวานแน่นอน เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของทุกๆคน Make life better สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ